มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้าน ศาลตาจันดียายสี ให้ตรงเผง 765 ส่องขันน้ำมนต์รับทรัพย์กันทั่วหน้าค่ะ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 รางวัลที่ 1 หมายเลข 831567 ปรากฏว่าชาวบ้าน ห่างคลองหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านนะคะ หลังพากันไปกราบไหว้แล้วก็ขอโชคลาภที่ศาลตาจันดี ยายสี ภายในวัดพลายงามวัดเก่าแก่กว่า 700 ปี สมัยกรุงสุโขทัย โดยเพ่งดูในบาตรน้ำมนต์นะคะ และเห็นน้ำตาเทียนค่ะ เป็นตัวเลข 7 6 5 จึงพากันไปหาซื้อเลขก่อนถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านนะคะ นางลำดวนอายุ 53 ปีบอกว่าตนและชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภที่ศาลตาจันดียายสี และพากันเพ่งมองที่น้ำตาเทียน ในบาตรน้ำมนต์นะคะที่วางไว้หน้าศาลเห็นเป็นเลข 765 ชัดเจน จึงได้นำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ก่อนพากันไปหาซื้อเลขเด็ดแล้วก็ถูกรางวัลจริงๆค่ะ ด้านปลัดวัฒนาสิริสุวรรณโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล กล่าวว่าศาลตาจันดียายสี ตามประวัติก็คือเจ้าของที่ดินที่ตั้งวัดในปัจจุบัน และชาวบ้านเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ หากมากราบไหว้ขอโชคขอลาภก็จะสมหวังทุกรายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ